ข้าวอร่อยลือเรื่องตำนานเมืองชาละวัน จากนี้ไปขอเชิญชมข่าวท้องถิ่นโดยทีมข่าว เค ที วี เคเบิลทีวีพิจิตร ประกาศยุบสภาประชาชนจังหวัดพิจิตรส่วนใหญ่เห็นด้วยพร้อมขอให้ผู้มาดำรงตำแหน่งใหม่ช่วยแก้ไขสถานการณ์ข้าวยากหมากแพงให้ดีขึ้น ท่วมอีกแล้วสถานีตำรวจเมืองพิจิตรฝนตกคืนเดียวน้ำท่วมถึงเข่าประชาชนติดต่อแจ้งความลำบาก เจ้าเข่งจระเข้อยู่กับคนที่จังหวัดพิจิตรดังข้ามประเทศโทรทัศน์ญี่ปุ่นบุกถ่ายทำสารคดีถึงถิ่น ร่วมสนับสนุนข่าวโดยร้านพิจิตรสื่อสารศูนย์รวมโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกระบบตรงข้ามห้างชัยพงศ์ตลาดเทศบาลสองพิจิตร
ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ข่าวท้องถิ่นค่ะ กับทีมข่าว เค ที วี เคเบิล ที วี ของคนพิจิตรค่ะ
ค่ะ
กับวันนี้นะคะวันสุดสัปดาห์ค่ะคุณพรพัฒน์นะคะวันศุกร์ที่
ค่ะ
หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะกับดิฉันสุปตาเย็นเจริญแล้วก็คุณพรพัฒน์เหรียญทองค่ะ
ค่ะ
ค่ะกับ สาม ช่องทางนะคะที่สามารถรับชมรับฟังข่าวท้องถิ่นของเราได้เหมือนเช่นทุกวันนะคะ ช่องทางแรกค่ะทางเคเบิลทีวีช่อง สิบ นะคะ แล้วก็สามารถรับชมผ่านทางเว็บไซต์ด้วยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที วี เคเบิล ดอท คอม นะคะ แล้วก็ยังมีทางวิทยุกระจายเสียง เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ด้วยค่ะ
ค่ะสามเวลาในการออกอากาศนะคะ
ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นการดำเนินรายการสดค่ะ
ค่ะ
สามารถติดตามรับชมเทปข่าวกันได้อีกถึงสองครั้งค่ะ คือเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันถัดไปค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะสังเกตว่าวันนี้ในช่วงเช้ามืดนะคะ ฝนตกค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็หนักมาก
ค่ะ
ดิฉันตื่นมาช่วงประมาณตีห้าเนาะ ฝนตกแรงมากแล้วก็ฟ้าค่อนข้างที่จะแรงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งฝนตกแรงขนาดนี้เนี่ย ดิฉันรู้สึกว่าหลายเป็นเดือนแล้วมั้งคะที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ฝนตกหนักขนาดนี้ค่ะทำให้หลายพื้นที่ในจังหวัดพิจิตรเกิดน้ำท่วมแบบฉับพลันเลยนะคะ
ค่ะ
และสถานที่ราชการหลายแห่งก็น้ำท่วมด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่อ่าหน่วย
สถานีตำรวจค่ะ
ใช่ แล้วก็ส่วนงานราชการหลายๆพื้นที่วันนี้ก็น้ำท่วมรวมถึงบ้านดิฉันด้วยน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามกับข่าวนี้ค่ะ แต่ข่าวที่กำลังเขาเรียกว่า Talk of the Town เลยก็คือการประกาศยุบสภา
ค่ะ
ของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ค่ะ สำรวจความคิดเห็นของคนจังหวัดพิจิตรว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการประกาศยุบสภานะคะ
ค่ะ
ประกาศยุบสภาค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ เห็นด้วยค่ะ พร้อมขอให้ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งใหม่ช่วยแก้สถานการณ์ข้าวยากหมากแพงให้ดีขึ้นค่ะ จากที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีนะคะ ประกาศจะยุบสภาในต้นเดือนพฤษภาคม หรือคาดว่าวันที่ หก พฤษภาคมนี้หรือว่าวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทุกพรรคการเมืองรอคอยค่ะ ซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ได้ลงพื้นที่สำรวจความรู้สึกของประชาชนชาวพิจิตรว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องดังกล่าวนะคะ ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ค่ะ มีความเห็นชอบว่าควรยุบสภา อีกทั้งมีการร้องขอถึงผู้ที่จะมาบริหารประเทศคนใหม่นะคะ ว่าให้ช่วยแก้ปัญหาข้าวยากหมากแพงให้ดีขึ้นค่ะ อย่างเช่นนางสมคิดแสงสว่างอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับสาม หมู่ เก้า ตำบลในเมือง อำเภอปากทาง จังหวัดพิจิตรค่ะ เจ้าของร้านจำหน่ายตุ๊กตา เค แอนด์ เคลียร์นะคะ ที่จำหน่ายมากว่า สอง ปีค่ะ ได้ให้ข้อมูลกับเราว่านะคะ
ค่ะ
เหมาะสมค่ะที่จะยุบสภาเนื่องจากขณะนี้นะคะ ข้าวของที่จำเป็นที่ต้องใช้ในครัวเรือนเนี่ยมีราคาสูง หรือเรียกได้ว่าข้าวยากหมากแพงค่ะ ถ้าจะมีบุคคลท่านอื่นมาดำรงตำแหน่งแทนก็ขอให้ช่วยแก้สถานการณ์ที่ย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านนายถนอมชมพูนะคะอายุห้าสิบแปด
ค่ะ
ปีค่ะคุณพรพัฒน์อาศัยอยู่บ้านเลขที่
ค่ะ
แปดทับสิบสาม ถนนศรีมาราตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายไอศครีมปทุมทิพย์นะคะก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะว่าตนเองค่ะคิดว่าจะมีการยุบสภาหรือไม่มีการยุบสภาก็ไม่จำเป็นค่ะเพราะถ้ามีการเลือกตั้งครั้งใหม่จริงนะคะตนเองก็อยากให้ตัวแทนของประชาชนเป็นคนดีและก็แก้สถานการณ์ข้าวของแพงได้ที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะคุณพรพัฒน์ส่วนทางด้านนางสาวชายานีพึ่งม่วงนะคะอายุ สิบแปด ปีค่ะอาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับสิบแปด หมู่ สาม ตำบลคลองกระเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะนักศึกษารายหนึ่งนะคะก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าตนมีความคิดค่ะว่าดีถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาบ้านเมืองให้ดีขึ้นและรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมีราคาแพงอยู่ในขณะนี้นะคะและก็ยังกล่าวทิ้งท้ายอีกค่ะว่าถ้ามีการยุบสภาจริงๆก็ขอให้มีผู้ที่มาดำรงตำแหน่งพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นค่ะทางด้านนางวัฒนาแดงทองดีนะคะอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ แปด ตำบลท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะซึ่งเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดพิจิตรน้ำน้ำแข็งหลอดค่ะก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าตนเองต้องการให้มีให้ทางรัฐบาลนะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ้างค่ะซึ่งอาจจะเป็นคนดีหรือไม่ตนเองก็ต้องการที่จะลองเปลี่ยนดูนะคะเพราะว่ารัฐบาลชุดใหม่อาจจะมาคลี่คลายปัญหาเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนได้บ้างค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคนที่เราไปสัมภาษณ์มาแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ้างอะคือคืออยู่ตอนนี้แบบนี้แล้วอยากจะดูแบบใหม่ที่ว่าจะเป็นยังไงรัฐบาลชุดใหม่อาจจะเข้ามาดีกว่าเก่าหรืออาจจะแย่กว่าเก่าก็อยากอยากทราบ ตื่นเต้นดี
คิดว่าจริงนะ เพราะฟังเสียงคนส่วนมากก็ให้ยุบอ่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะ ข้าวของมันแพงอ่ะ
แล้วก็สาเหตุอื่นมีไหมคะ
สาเหตุอื่นก็ไม่มีอ่ะก็ว่าข้าวของแพงเราเป็นแม่ค้าน้อยอย่างว่าก็ข้าวของแพงก็ อยากให้ยุบ อยากให้ได้คนดีอ่ะพัฒนาแล้วก็ราคาข้าวของถูกๆหน่อยอ่ะ
ยุบแล้วก็ ถึงจะยุบไม่ยุบก็ไม่ไม่จำเป็นเลยผมว่านะ มันก็เหมือนเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
ยุบมาแล้วก็ เขาก็ขึ้นเหมือนเหมือนเดิม ที่แล้วนะ มัน
ในส่วนตัวลุงลุงอยากได้แบบไหนอะคะ
ลุงว่าเหรอ อยากให้
อยากได้ ค่ะ
พวก นักการเมืองเนี่ย แบบให้ยอมรับตัวเองมั่งให้อย่าอย่าให้มากเกินอะไรไปนะ ช่วยเหลือประชาชนได้จริงๆแล้วก็ สงสารคนจนน่ะ
เพราะอะไรคะ
ลำบากลำบากเอาคนจนก็แย่สิ
ลำบากเรื่องอะไรบ้างคะ
การกินการอยู่ทุกวันเนี่ยลองไปถามที่ตามค้าร้านค้านี่ค่าแรงจ้างวันเท่าไหร่ ดูคนชั้นล่างเนี่ยแย่มากที่สุด ของก็แพงดูข้าวจานเท่าไหร่ทุกอย่างขึ้นหมดอะ
ค่ะก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของประชาชนนะคะทางด้านความคิดเห็นต่างคนต่างความคิดนะคะคุณพรพัฒน์ไม่ว่าจะมีรัฐบาลชุดไหนมาเราก็ขอให้เลือกคนดีแล้วก็มาพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นแล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะประชาชนก็บอกว่า
ค่ะ
ก็มีทั้งความคิดเห็นว่าเห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างก็ต่างคนต่างความคิดค่ะสิ่งเดียวที่เราขอก็คือเราต้องการคนดีจริงๆไปพัฒนาประเทศนะคะเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่มันกำลังย่ำแย่อยู่รวมถึงเศรษฐกิจตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เอ่ยหมูเอ่ยที่ขึ้นมาถึงเจ็ดสิบบาทนะคะประชาชนอย่างเราก็แบกรับกันไม่ไหวจริงๆนะคะฝากรัฐบาลชุดใหม่เข้าไปดูแลด้วยนะคะรัฐบาลชุดใหม่ที่เข้าไปนี้ก็คือมันมาจากเสียงของเรานี่แหละ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเราอยากได้คนดีเราก็ต้องเลือกคนดีเข้าไปดูแลประเทศนะคะเมื่อช่วงต้นข่าวที่ผ่านมาที่ฉันทิ้งท้ายว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะคะแล้วก็สถานการณ์ในจังหวัดพิจิตรผู้สื่อข่าวลงไปสำรวจว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะโดยมากก็จะเป็นหน่วยงานราชการค่ะที่ว่าน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะที่สถานีตำรวจเมืองพิจิตรค่ะท่วมอีกแล้วนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะเราก็มารับชมข่าวนี้กันนะคะ
ค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรค่ะฝนตกคืนเดียวนะคะน้ำท่วมถึงเขาค่ะประชาชนก็ติดต่อแจ้งรับความลำบากค่ะ
ค่ะ
จากสภาพอากาศที่แปรปรวนในจังหวัดพิจิตรนะคะ โดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะคุณพรพัฒน์
ค่ะ
ที่เราเห็นได้เลยก็คือมีฟ้าร้องแล้วก็ฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ ต่อเนื่องกันหลายชั่วโมงค่ะทำให้ในหลายพื้นที่ของเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรได้รับความเสียหายและเกิดน้ำท่วมขังค่ะ ประชาชนที่มาใช้บริการติดต่องานราชการก็ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายภายในพื้นที่ของเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะพบว่าหน่วยงานราชการถนนหนทางในเขตอำเภอเมืองค่ะเกิดน้ำท่วมขังในบางพื้นที่อย่างเช่นนะคะสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรค่ะได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมขังปริมาณมากนะคะโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนตกหนักทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นและกระท่วมบริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองค่ะ อีกทั้งนะคะรถจักรยานยนต์ที่ทางสถานีตำรวจภูธรยึดมาเป็นของกลางก็จมอยู่ในน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงค่ะทุกครั้งที่มีฝนตกหนักอย่างนี้ต่อเนื่องเลยนะคะสถานีตำรวจภูธรเมืองค่ะต้องใช้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการนำเก้าอี้ม้าหินอ่อนนะคะมาเรียงยาวต่อกันเป็นสะพานข้ามไปยังอาคารสำนักงานเพื่อให้บริการให้ความสะดวกแก่ประชาชนที่มาติดต่องานราชการซึ่งบางคนถึงขนาดต้องถอดรองเท้าเดินข้ามม้าหินอ่อนที่ใช้เชื่อมเป็นต่อใช้เชื่อมต่อเป็นสะพานค่ะเพราะเกรงว่าจะลื่นไหลทำให้ได้รับความได้รับบาดเจ็บค่ะ
ค่ะ ค่ะเหมือนดังภาพที่เห็นอยู่นะคะคุณพรพัฒน์ก็มีม้าหินอ่อนนะคะมาให้ประชาชนได้เดินข้ามไปถึงสถานีตำรวจภูธรค่ะแล้วก็มาถึงสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะเรียกว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนะคะกำลังใช้เครื่องยนต์เร่งทำการสูบระบายน้ำค่ะลงสู่คูน้ำที่อยู่ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรนะคะทำให้ปริมาณน้ำลดลงบ้างเล็กน้อยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะคะเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นเวลาหลายปีค่ะเกิดความเดือดร้อนทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ประชาชนผู้มาใช้บริการนะคะโดยยังไม่ได้รับการแก้ไขค่ะคุณพรพัฒน์
มันลื่นด้วย
ค่ะก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นปัญหาของประชาชนตอนนี้ที่ว่าฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมขังค่ะคุณพรพัฒน์
ค่ะโดยเฉพาะหน่วยงานราชการแบบนี้นะคะประชาชนต้องไปใช้บริการโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของหน่วยงานราชการนะคะถ้าเกิดไม่มาวันนี้ก็ต้องเว้นไปสองวันถึงวันจันทร์เลยวันนี้ก็ประชาชนก็ค่อนข้างได้รับความเดือดร้อนบางคนบอกว่าถ้าใส่รองเท้าเดินข้ามไปลื่นหัวแตกแน่นอน
ค่ะ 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 ค่ะ
ถอดรองเท้าเดินข้ามดีกว่านะคะยังไงก็เขาก็พยายามแก้ไขแล้วนะคะพยายามใช้เครื่องยนต์เนี่ยสูบน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยแห้งเป็นปกติโดยเร็วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีรายการเกี่ยวกับสารคดีของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาถ่ายทำถึงประเทศไทย มาถ่ายทำถึงจังหวัดพิจิตรกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าหลายๆคนที่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดพิจิตรก็จะรู้จักเจ้าเข่งดีนะคะจระเข้ประจำจังหวัดพิจิตรเลยทีเดียวนะคะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าเข่งนะคะจระเข้อยู่คู่กับคนพิจิตรค่ะ ดังข้ามประเทศเลยทีเดียวนะคะ โทรทัศน์ญี่ปุ่นบุกถ่ายทำสารคดีถึงที่จังหวัดพิจิตรเลยค่ะ รายการโทรทัศน์นะคะ My Story Us ค่ะ Detective Mars นะคะของบริษัท Scion In ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยนำโดยค่ะ นายฮานาโอกะ หัวหน้าคณะและผู้กำกับรายการนะคะ พร้อมด้วยนายอันโตนี่ค่ะ พิธีกรผิวดำลูกครึ่ง ญี่ปุ่นอเมริกันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ และคณะกองถ่ายรวมก็ หก คนนะคะ ได้ประสานงานผ่านทางกองกิจการภาพยนตร์กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำสารคดีในประเทศไทยค่ะ เพื่อนำไปเผยแพร่ออกอากาศทางโทรทัศน์ของสถานีนิปปอนเทเลวิชันนะคะ หรือว่า เอ็น ที วี ในญี่ปุ่นค่ะ โดยมีกำหนดการถ่ายทำระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ และเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณสุปตา
ค่ะ
กองถ่ายและกองถ่ายนะคะ ได้เดินทางไปที่บ้านห้วยยาว ตำบลท่าขมิ้น อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรค่ะ เพื่อถ่ายทำเรื่องราวของเจ้าเข่งนะคะ จระเข้ที่อาศัยอยู่กับนายประยูรทองจรนะคะ และครอบครัวภายในบ้านหลังเดียว เสมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวค่ะ โดยที่ไม่หวั่นกลัวอันตรายหรือว่าถูกจระเข้จะทำร้ายนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการถ่ายทำตลอดทั้งวันค่ะ มีฉากน่าตื่นเต้นหลายฉาก ทั้งฉากที่นายประยูรนอนหลับอยู่กับเจ้าเข่ง ฉากอาบน้ำแปรงฟันให้เจ้าเข่ง แล้วก็การให้อาหารเจ้าเข่งด้วยค่ะ
ค่ะ และสำหรับรายการ Mysterious Detective Mask นะคะ ที่เจาะเรื่องแปลกที่สที่สนใจเดินเข้ามาถ่ายทำสารคดีในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการไปติดตามค้นหาสืบเสาะเรื่องราวนะคะ สถานที่และบุคคลแปลกประหลาดที่น่าสนใจทุกมุมโลกค่ะ โดยถ่ายทอดเรื่องราวผ่านพิธีกรชายผิวดำวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกานะคะ ก็คือไซกิอันโตนี โฮริตะนะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในประเทศญี่ปุ่นค่ะ นายไซกินะคะ ก็เป็นพิธีกรกล่าวถึงการถ่ายทำในครั้งนี้นะคะ ก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและน่ากลัวตลอดการถ่ายทำค่ะ เนื่องจากที่ประเทศญี่ปุ่นไม่มีจระเข้และตนเองก็ไม่เคยได้เข้าใกล้จระเข้นะคะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ดุร้ายมากขนาดนี้นะคะ แต่ที่ประเทศไทยค่ะนำจระเข้มาเลี้ยงไว้ในบ้านกับคนจึงเป็นเรื่องแปลกที่ไม่มีที่ไหนหรือว่ารายการไหนสนใจมาถ่ายทำเพื่อนำไปเผยแพร่นะคะสำหรับสารคดีชุดดังกล่าวนะคะ จะออกอากาศเผยแพร่ทางช่อง สี่ หรือว่าช่อง เอ็น ที วี Nippon Television ประเทศญี่ปุ่นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ค่ะ ก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าการที่เราอยู่ร่วมกันกับจระเข้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเป็นความสามารถส่วนบุคคลจริงๆค่ะคุณพรพัฒน์ใครที่รับชมอยู่ในตอนนี้ก็นำไปเลียนแบบไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
ค่ะ
เป็นอันตรายอย่างมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ